สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Carat&Ploy นะคะสำหรับคอลเลกชันนี้เป็นคอลเลกชันที่ 28 เทปที่ 1 ค่ะ พบกับคุณบุ๋มดลันพรและดิฉันติ๊กปิยธิดาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนะคะ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
สู่คอลเลกชันที่ 28 แล้ว
ถูกต้อง
นะคะ ครึ่งปีผ่านไปไวมาก นี่ก็เข้าสู่เดือนที่
โห
7 แล้ว
ใช่แล้วค่ะ
นะคะเดือนที่ 7 เดือนนี้พร้อมกับโปรโมชั่น
อยากได้แล้วสิ
<laughs> นะคะ ถ้าพูดถึงโปรโมชั่นประจำเดือนนี้เป็นใครไปไม่ได้นอกจากคอลเลกชันชุดมีดเซรามิกค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ ถูกต้อง
นะคะ ตอนนี้หลาย ๆ ท่านได้เป็นเจ้าของกันแล้ว
ดิฉันแอบเห็นของจริงแล้วก็แอบลองใช้ท่านผู้ชมคะบอกได้เลยว่าดีจริงๆ
ค่ะ
และที่สำคัญโปรโมชั่นนี้สะสมยอดกันง่ายๆเลยหลายๆท่าน
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่คุณบุ๋มแจ้งไปแล้วว่าได้เป็นเจ้าของกันหลายๆเซตเลยสำหรับเซตนี้แน่นอนกติกาง่ายๆหากท่านผู้ชมท่านใดยังไม่ได้ทำตามกติกาของเรานะคะ
ค่ะ
ฟังกติกากันเลย เพราะว่าวันนี้เรามีมานำเสนอไม่ว่าจะเป็นชุดแบบว่าในคอลเลกชันของเราในการรายการเทปหรือว่ารายการสดท่านผู้ชมสามารถนำยอดที่สั่งซื้อกับเรานะคะ
ค่ะ
สะสมเพียง 5,900 บาทเท่านั้นท่านผู้ชมก็จะได้ชุดคอลเลกชันชุดมีดเซรามิกไปเลย1เซตฟรีๆ
ใช่แล้วค่ะ หรือว่าจะแลกซื้อก็ได้นะคะ เพียงแค่คุณผู้ชมนะคะ มียอดสั่งซื้อสินค้ากับ Jewelry Channel 1 บิล
ค่ะ
นะคะ ก็จะได้รับสิทธิ์แลกซื้อไปเลยกับชุดคอลเลกชันชุดมีดเซรามิกเนี่ยนะคะ ในราคา 900 บาทเท่านั้น
ถูกต้อง
นะคะสำหรับคอลเลกชันชุดมีดเซรามิกนะคะ ก็จะประกอบด้วยมีดนะคะ
ค่ะ
3 เล่มด้วยกัน
ว้าว
นะคะ ไม่ว่าจะเป็นมีดแร่นะคะ มีดหั่นแล้วก็มีดปลอก
ค่ะ
นะคะ ก็ครบเครื่องสะดวกมาก
ถูกต้อง
นะคะด้วยใบมีดเซรามิกนะคะ ที่มีความคมนะคะ โดยที่ไม่ต้องลับเลยใช้ใบลับไปอย่างนี้ก็อาจจะไม่สะดวกนะคะแล้วก็มีความคมยาวนาน
โอ้โห แน่นอน
แล้วก็ไม่มีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ด้วย
ค่ะ โอ้มีทั้งจริงๆแล้วก็คือมีทั้งประโยชน์ด้วย แล้วก็ความสวยงามด้วย เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมอยากได้กันหรือเปล่าสำหรับชุดคอลเลกชันแบบว่าเป็นมีดเซรามิกที่แบบว่าดิฉันบอกได้เลยว่าสวยมากๆค่ะท่านผู้ชมดูนะขณะนี้ปกติแล้วใบมีดเราจะเป็นออกสีเงิน
ใช่ถูกต้อง ค่ะ
จะเป็นแบบว่าต้องเงาๆต้องขัดกันนิดนึงแต่สำหรับมีดเซรามิกของเราท่านผู้ชมขาใช้งานง่ายและที่สำคัญเช็ดก็สะดวก
ใช่ ใช่ใช่ ถูกต้องมีสีขาวนะคะ แล้วก็มีสกรีนโลโก้ Jewelry Channel ด้วยนะคะเพราะว่านี่ถ้าคุณผู้ชมไปซื้อตามข้างนอก
ใช่ค่ะ
เล่มหนึ่ง
แพงนะ
สองโอ้โหราคาสูงมากหลักพันอะบอกได้เลยแต่ว่าวันนี้คือจะแลกซื้อก็ได้หรือว่าจะสะสมยอดก็รับไปฟรีๆนะคะได้ไปทั้งเซตนี้เลยนะคะ
ราคาสูงมาก ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ
แพคเกจจิ้งสวยงาม
ใช่แล้ว
คือนำไปเป็นของขวัญได้เลย
ใช่
ของฝากได้หรือว่าจะตั้งโชว์ คือใช้งานทุกอย่างได้หมด
ได้หมดเลยนะตั้งโชว์ก็ได้ก็สวยงามอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะขณะนี้เพราะว่าใบมีดของเราเนี่ยให้ลักษณะเป็นสีขาวตั้งโชว์แบบว่าตั้งสามปกติกล่องที่เราให้ไปท่านผู้ชมก็สวยงามอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่ กล่อง ใช่ เป็นกล่องสีดำ แล้วก็มีโลโก้ Jewelry Channel อยู่ด้านหน้า
ใช่ค่ะ
นะคะ แล้วเปิดมาปุ๊บนะคะ ก็จะ บุด้วยผ้ากำมะหยี่
ว้าว
สวยงามมากนะคะน่าใช้จริงๆนะคะกับโปรโมชั่นประจำเดือนกรกฎาคมนี้นะคะย้ำว่าเดือนนี้เท่านั้น
ถูกต้องค่ะ ถูกต้อง
นะคะหมดเขตสะสมยอดเนี่ยวันที่ 31 กรกฎาคม
สิ้นเดือนเลยพูดง่ายๆเป็นวันสุดท้ายของเดือนกรกฎาคมนั่นเองเพราะฉะนั้นสำหรับโปรโมชั่นสวยๆแบบนี้ท่านผู้ชมมียอดสะสมครบกันหรือยังเอ่ยถ้ายังไม่ครบเดี๋ยวเราจะนำท่านผู้ชมเนี่ยกลับมาสู่รายการ
สิ้นเดือน ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Carat&Ploy ของเราและแน่นอนสินค้าสวยๆงามๆมีมาฝากท่านผู้ชมเช่นเดิม
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะนะคะสำหรับสินค้าของสมนาคุณประจำคอลเลกชันนี้นะคะจะเป็นอะไรเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ถูกต้องเพราะว่าสำหรับชิ้นแรกเรานำสินค้าของสมนาคุณเป็นแบบว่าพลอยสวยๆนะมาฝาก
ค่ะ ค่ะ
เม็ดยอดตรงกลางที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะคะให้เฉดสีม่วงมีประกายอมชมพูด้วยนะเป็น
อืม
amethyst นั่นเองการเจียระไนเป็นรูปทรง crucian cut ค่ะมาน้ำหนักเม็ดละ84สตางค์เลยแล้วก็ยังมี white topaz นะคะประดับอยู่ด้านข้างมีการเจียระไนในรูปทรงกลมถึง2ขนาดด้วยกันคือ17สตางค์2เม็ดแล้วก็10สตางค์1สตางค์อีก6เม็ด
ค่ะ
รวมทั้งหมด9เม็ดด้วยกันน้ำหนักรวมอยู่ที่ 1.24 กะรัตเลยโอ้ไม่น้อยนะ
ค่ะไม่น้อยนะคะ
ไม่น้อยเพราะว่าเม็ดยอดที่เป็น amethyst เนี่ยเม็ดเดียวก็มาถึง84สตางค์แล้ว
ใช่แล้วนะคะเป็นตัวเรือนเงินนะคะแล้วก็ชุบเคลือบด้วยแพลตินัม lux นะคะคุณผู้ชมนะคะแล้วก็เป็นประดับด้วยพลอยธรรมชาติทั้งหมดเลย
ค่ะ ถูกต้อง
นะคะไม่ว่าจะเป็น amethyst เหมือนที่คุณติ๊ดบอก
ใช่ค่ะ
นะคะเจียไนเป็นรูปทรง crucian cut ก็ดูแบบหมอนอิงนะรูปทรงแบบสี่เหลี่ยมแบบมนๆดูสวยงาม
ใช่ ถูกต้องค่ะ
นะคะด้านหน้าจะมีลักษณะคล้ายๆแบบเป็น3เม็ดเรียง3เม็ดเรียงก็คือมีเม็ดยอดตรงกลางใช่ไหมคะแล้วก็มี white topaz อยู่ขนาบข้างที่เป็นทรงกลม
ใช่ค่ะจริงๆตรงบ่าแหวนนี่เขาไม่จำเป็นต้องมีให้ก็ได้นะก็สวยอยู่แล้ว
ถูกต้องใช่ก็สวยอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเพิ่มความโดดเด่น
อืม
มีลูกเล่นบริเวณบ่าแหวนที่เป็นการฝังแบบจิกไข่ปลา
ค่ะ
นะคะลงไปฝั่งละ3เม็ดนะคะถ้าสำหรับของสมนาคุณจะรับเป็นแพลตินัมลุคก็ได้ท
ถูกต้อง ก็ได้นะ
ี่โชว์อยู่ตอนนี้หรือจะเป็นแบบ two-tone look ก็สวย
ได้เช่นเดียวกันท่านผู้ชมสามารถเลือกสีสันได้เลยฟรีๆเราไม่มีการคิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแน่นอนแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีอีกหนึ่งมุมมองให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สวยๆแบบนี้ท่านผู้ชมขาเวลาใส่ต้องสวยแน่นอน
ใช่ค่ะสวยแล้วก็สวมใส่ติดนิ้วได้ทุกวันด้วยเพราะว่าเขาเป็นสไตล์แบบเรียงเรียงเรียงนะ3เม็ดเรียงหน่อย
ถูกต้อง
นะคะแล้วก็ขนาดกำลังพอดีนิ้วมือด้วย
ถูกต้องค่ะ
นะคะไม่เล็กหรือใหญ่จนเกินไป
ใช่แล้วค่ะ
นะคะ นี่ค่ะ
สำหรับของสมนาคุณชิ้นนี้นะคะรหัส 44959 นะคะประดับไปด้วย amethyst นะคะเม็ดยอดการเจียระไนเป็นรูปทรง crucian cut ค่ะเม็ดละ84สตางค์1เม็ดแล้วก็มี white topaz นะคะประดับอยู่เป็นรูปทรงกลมนะคะมาถึง2ขนาดด้วยกันก็คือ17สตางค์2เม็ดแล้วก็1สตางค์อีก6เม็ดรวมทั้งหมด9เม็ดด้วยกันน้ำหนักรวมอยู่ที่
ค่ะ
1.24 กะรัตค่ะ
ใช่แล้วค่ะนี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นสีม่วงที่โอ้โหมีเสน่ห์มากๆเลย
สวยนะ
ใช่ค่ะสวยมากแล้วเกาะด้วยหนามเตยสีเตยด้วยกัน
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นสำหรับวงนี้ท่านผู้ชมคะเวลาได้ไปเนี่ยสามารถใส่เป็นแหวนติดนิ้วมือได้เลย
นะคะ
ไม่จำเป็นว่าต้อ้งใส่เฉพาะไปงานนะ
ได ใช่ถูกต้อง
เพราะลักษณะของเขาเนี่ยไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปท่านผู้ชมสามารถใส่อยู่บ้านก็ได้
อยู่บ้านได้
ไปห้างสรรพสินค้าก็ได้พบปะเพื่อนฝูงได้หมดเลย
ถูกต้อง นะคะทำกิจกรรมในชีวิตประจำวันได้หมดเลยนะคะเป็น
ใช่ค่ะ
แหวนที่ไม่ดูเทอะทะแล้วก็ไม่ได้ชูเม็ดยอดจนสูงเกินไป
ใช่แล้ว
นะคะนี่ให้เห็นกระเป๋าเป็นกระเป๋า2ชั้นและจะได้เห็น
เห็นเลยนะ
ในส่วนของอัญมณีนะคะแทบจะทุกสัดส่วนเลยก็ว่าได้
โอ้เป็นนูด jewelry ก็ว่าได้เลยสำหรับแหวนวงนี้
ใช่ค่ะ นะคะด้านใต้
และแน่นอนท่านผู้ชมขาด้านล่างโอ้โหเป็นลักษณะของงานลองลายด้วย
ถูกต้องนะคะเป็นรองลายเป็นกระป๋องของเขานะคะที่เป็นลักษณะเหมือนกับเม็ดยอดนั่นเองทรงกลมหรือว่าสี่เหลี่ยมนั่นเอง
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้อง เพราะฉะนั้นสำหรับของสมนาคุณชิ้นนี้นะคะ มีมูลค่า 3,900 บาท วันนี้ท่านผู้ชมจะได้ไปฟรีๆเลยหากทำตามกติกาของเรา
ค่ะ
เพราะว่าอย่างที่เราแจ้งไปแล้วเป็นสินค้าของสมนาคุณเราไม่ขายนะ
ค่ะ ถูกต้องเราไม่ขายเพราะว่าเราให้ฟรีเมื่อคุณผู้ชมสั่งซื้อสินค้าในแกร่งพลอยเท่านั้น
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
นะคะคอลเลกชันที่ 28 นี้เป็นของสมนาคุณนะคะยังไงฝากไว้ด้วยค่ะ
ถูกต้องค่ะ เพราะว่าสำหรับคอลเลคชันที่ 28 เทปที่ 1 ของเราวันนี้มีพลอยให้แบบว่าเฉดสีที่สบาย
สบายตา
น่าพักผ่อนมากเลยนะ
นะคะ
<laughs> ใช่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นสำหรับชิ้นแรกจะเป็นพลอยสีอะไรนั้นติดตามชมได้เลยค่ะ
ค่ะ
เฉดสีที่ดิฉันบอกไปแล้วว่าเป็นเฉดสีที่ดูแล้วสบายตาดูสดใส
ค่ะ
วันนี้ก็ต้องเป็นสีฟ้านั่นเอง
ใช
และสีฟ้าวัน่นี้ที่นำมาฝากท่านผู้ชมนะคะ เป็นสกายบลูโทแพสค่ะ การเจียระไนเป็นรูปทรงไข่นะคะ
ค่ะ
อยู่ที่น้ำหนักเม็ดละ 43 สตางค์ 5 เม็ด แล้วตรงกลางของเขาที่ลักษณะเป็นเกสรดอกไม้เป็น
ค่ะ
white topaz นั่นเอง เป็นการเจียระไนในรูปทรงกลมอยู่ที่เม็ดละ 6 สตางค์ 1 เม็ด เพราะฉะนั้นสำหรับวงนี้นะคะ มีอัญมณีทั้งหมด 6 เม็ดด้วยกัน น้ำหนักรวมอยู่ที่ 2.21 กะรัตค่ะ
ค่ะ
เป็นเฉดสีฟ้าที่แบบว่าเบาๆดูแล้วน่าจะแบบว่าสบาย
ใช่ เป็นโทนแบบท้องฟ้าหน้าร้อนอะไรแบบนี้นะเพราะว่าแบบสว่างมาก
ๆถูกต้อง ได้นะ ถูกต้อง
นะคะ
โอ้โห
ก็ลักษณะของเขาเนี่ยจะเจียระไนเป็นรูปทรงที่เป็นรูปไข่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วก็ตรงกลางก็จะมี white topaz
ประดับอยู่ด้วย เป็นลักษณะของเกสรดอกไม้นั่นเอง
ใช่คือสังเกตนะจะเหมือนเตยซ้อนเตย
ใช่ค่ะมองนะมองด้านนี้
คือเตยของเขา ใช่คือลักษณะมีได้ทั้งความสวยงามแล้วก็ประโยชน์ของการล็อกอัญมณีด้วย
ถูกต้อง
ตรงกลางที่ฝั่ง white topaz เนี่ยเขาก็จะมีหนามเตย
อีกชั้นหนึ่ง
นะคะใช่หนามเตยอีกชั้นหนึ่งที่เกาะ white topaz โดยเฉพาะ
ใช่ค่ะ
นะคะมี5เตยด้วยกันแล้วรอบนอกเขาจะมีเตยที่เหมือนซ้อนกันแต่มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นเพื่อเกาะอัญมณีนะคะในส่วนของ
ใช่ค่ะ
Sky Blue Topaz ไว้ด้วย
ถูกต้อง ทำให้ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นด้วย
ถูกต้องนี่เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ ก็โดยรวมแล้วนะคะจะลักษณะเหมือนแบบดอกไม้หน่อย
ใช่ค่ะ
นะคะเป็นดอกไม้ที่โอ้โหใส่ออกมาแล้วแบบ
สีฟ้านะ
สีฟ้าแล้วตัวเรือนก็เป็นสีแบบ golden look ก็ตัดกัน นะคะตัดกันได้เป็นอย่างดีเลยนะคะสีของตัวเรือนเนี่ยเขาก็สะท้อนขึ้นมา
ใช่แล้ว
ที่พลอยธรรมชาติด้วยความใสของ Sky Blue Topaz อยู่แล้วด้วย
เห็นเลยนะ
เห็นไหมคะ
โอ้โหเห็นตัวเรือนแบบว่า
นะเห็นตัวเรือนคือชัดแจ๋วเลย
ถูกต้องหรือว่าท่านผู้ชมอาจจะชอบเป็นลักษณะของสีพาสเทลหรือว่าสีฟ้าสามารถแจ้งเป็นสีตัวเรือนแพลตินัมลุคก็ได้นะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ว่าจะเป็นสีแพลตินัมลุคดิฉันก็ว่าน่าจะสวยเช่นเดียวกัน
ก็สวยเหมือนกันนะคะอาจจะได้เห็นสีของพลอยธรรมชาติที่เด่นขึ้น
ถูกต้องค่ะ
นะคะ
นี่เป็นอีกหนึ่งมุมมองนะคะเป็นลักษณะของการสวมใส่นั่นเอง
ใช่ค่ะ
ลักษณะเวลาดูจากสตูดิโอเล็กท่านผู้ชมอาจจะดูว่าเล็กแต่จริงๆไม่เล็กนะเพราะว่า
นี่ ไม่เล็ก
คุณบุ๋มใส่นี่ก็เกือบปิดนิ้วเลย
ถูกต้องคือเป็นแหวนที่สวมใส่ติดนิ้วได้เหมือนกัน
ใช่แล้วค่ะ
ได้ทุกวันหรือว่าจะใส่ไปแบบพบปะสังสรรค์ออกงานเบาๆแบบนี้ก็ได้
ถูกต้อง ใช่แล้วค่ะ
นะคะย้ำสเปคกันอีกหนึ่งครั้งสำหรับตรงกลาง
ได้เลย ถูกต้องค่ะสำหรับวงนี้นะคะเม็ดยอดตรงกลางเป็น white topaz ค่ะการเจียระไนในรูปทรงกลมอยู่ที่เม็ดละ6สตางค์1เม็ดแล้วก็รอบนอกนะคะเป็น sky blue topaz ค่ะการเจียระไนเป็นรูปทรงไข่อยู่ที่เม็ดละ43สตางค์5เม็ดรวมทั้งหมด6เม็ดด้วยกันน้ำหนักรวมอยู่ที่ 2.21 กะรัตค่ะ
ค่ะนี่ละค่ะโอ้โหสวยมาก
โอ้โห บอกแล้วไม่น้อยนะ
ใช่ไม่น้อยเลยนะคะแล้วดีไซน์ที่แบบเป็นลักษณะงานดอกไม้แบบนี้ก็คือเป็นงานคลาสสิกอีกแบบหนึ่งนะคะเพราะว่าเครื่องประดับ
ใช่ค่ะ เป็นอะไรที่ผู้หญิงนิยม
ใช่เครื่องประดับต่างๆเนี่ยเราอาจจะอิงจากธรรมชาติหรือว่าสิ่งอาจจะเป็นรูปทรงเลขาคณิตต่างๆก็นำมาทำเป็นลวดลายของเครื่องประดับได้
ใช่ค่ะ ก็มีนะ ถูกต้องค่ะ
นะคะมาดูด้านข้างนี่
มีการเปิดโปร่งหมดเลยค่ะท่านผู้ชมคะตรงก้านแหวนดิฉันก็แอบชอบนะ
ค่ะ นี่ นะคะ
มีการแบบว่ายกกระเป๋าขึ้นไป
ใช่ นะคะด้าน
ด้านหลังก็มีการเปิดโปร่งทั้งหมดเลยค่ะท่านผู้ชมให้เห็นตัวพลอยทั้งหมดด้านบน
ค่ะ ถูกต้อง นะคะก็เป็นกระเป๋า2ชั้นนะคะมีลวดลายนะคะเหมือนกับหน้าแหวนเลย
ใช่แล้วค่ะ
นะคะสวยงามมากสำหรับแหวนวงนี้นะคะคุณผู้ชมคลาสสิกอีกแล้วอีกแบบหนึ่งเลย
ถูกต้องเป็นแหวนที่ท่านผู้ชมสามารถใส่ติดนิ้วได้สบายๆเลยหลายๆท่านน่าจะอยากทราบราคากันแล้ว
ค่ะ
ปกติวงนี้หากท่านผู้ชมซื้อนอกช่วงคอลเลกชันของเราเนี่ยราคาอยู่ที่ 5,900 บาท
ค่ะ
วันนี้เรานำมาเข้าคอลเลกชันให้กับท่านผู้ชมนะคะสำหรับ Carat&Ploy ราคาที่เสนอให้ท่านผู้ชมวันนี้คือ 3,500 บาทค่ะ
โอ้โห 3,500
3,500 ถูกต้อง
คุ้มมากค่ะคุณผู้ชม
คุ้มตรงนี้ค่ะท่านผู้ชมคะ
คุ้มตรงนี้ด้วยได้รับแหวนพลอยธรรมชาติไปอีกหนึ่งวงซื้อพลอยแถมพลอยกันไปเลย
ถูกต้อง ใช่แล้ววันนี้ท่านผู้ชมราคา 3,500 บาทท่านผู้ชมได้แหวนไปถึง2วงเลยนะ
โอ้โห ตกวงละ1,000 กว่าบาท
พัน ใช่ 1,750
ประมาณนี้ค่ะคุณผู้ชม
โอ้โห
คุ้มมากที่สำคัญได้สิทธิ์ผ่อน 0% นานถึง 3 เดือนด้วย
ใช่แล้วค่ะ
นะคะกับบัตรเครดิตไม่ว่าจะเป็นกรุงศรีกรุงไทยกสิกรไทย
ได้หมดเลย
ได้หมดนะคะแล้วก็ได้รับสิทธิ์แลกซื้อไปด้วย
ถูกต้องท่านผู้ชมคะหากอยากได้ชุดเซรามิกชุดมีดเซรามิกของเราเนี่ยท่านผู้ชมสามารถสั่งจองชิ้นนี้แล้วก็บอกเจ้าหน้าที่ของเรา
นะคะ ค่ะ นะคะ
ว่าแลกซื้อได้
ว่าแลกซื้อก็ได้หรือว่า จะไม่แลกซื้อ
อ่ะเก็บยอดไว้ก่อน
เก็บยอดไว้ก่อนไปรับชมชิ้นต่อไปนะคะแล้วก็จะได้สั่ง2ชิ้นปุ๊บอาจจะได้รับไปฟรีๆเลยก็ได้นะ
ได้เลย ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นสำหรับชิ้นนี้นะคะท่านผู้ชมอาจเก็บสะสมยอดไว้ได้ 3,500 บาทเพราะว่าเรามีชิ้นต่อไปให้ท่านผู้ชมได้เก็บสะสมยอดเช่นเดียวกันสำหรับชิ้นที่2นะคะจะสวยขนาดไหนนั้นติดตามชมได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ชิ้นที่2ของเรายังคงความแบบว่าพลอยเฉดสีฟ้าให้ท่านผู้ชมอยู่วันนี้ที่นำมาเสนอนะคะก็ยังเป็น
อืม
sky blue topaz เช่นเดิมค่ะการเจียระไนเนี่ยเป็นรูปทรงหยดน้ำอยู่ที่เม็ดละ 25 สตางค์ถึง14
ค่ะ อ่า
เม็ดด้วยกันแล้วก็ยังมี white topaz นะคะตรงด้านตรงกลางเนี่ยจะเป็นการลักษณะของการเจียระไนเป็นรูปทรงกลมอยู่ที่เม็ดละ1สตางค์6เม็ดค่ะเพราะฉะนั้นสำหรับแหวนวงนี้นะคะมีอัญมณีทั้งหมด20
ค่ะ ค่ะ
เม็ดน้ำหนักรวมอยู่ที่ 3.56 กะรัตค่ะ
ค่ะ
เยอะนะ 3.56 กะรัต
โอ้เยอะมากแล้วพอเป็นการจัดเรียงที่มีพลอยธรรมชาติเยอะมากๆเรียงเต็มหน้านิ้วเลยก็ว่าได้
พลอยเยอะเลย ได้นะ
นะคะแล้วก็ลักษณะของเขาเนี่ยเป็นหยดน้ำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หยดน้ำแถวละ7เม็ด
ใช่
นะคะแล้วนำปลายแหลมของเขาเนี่ยมาไว้ด้านใน
ชนกันนั่นเอง
นะคะมาบรรจบกันปุ๊บแล้วก็
ถูกต้อง
จะมีช่องว่างระหว่างหยดน้ำของแต่ละเม็ดเพราะฉะนั้น
ก็มีการนำพลอยธรรมชาติ white topaz มาเติมเต็มตรงกลางนั่นเอง
ถูกต้องนะคะแล้วก็มีลักษณะของการเล่นในส่วนของการชุบด้วย
โอ้โห โอ้ตัวเรือนท่านผู้ชมคะที่เห็นอยู่ณขณะนี้นะคะเป็นสีทองหรือว่า golden look นั่นเอง
ค่ะ
แล้วตรงส่วน white topaz ตรงกลางท่านผู้ชมเห็นดูให้ดีหนามเตยตรงกลางเราเป็นการชุบหน้าขาว
โอ้โหเล็กมากเลยนะต้องใช้พู่กันเบอร์เล็กสุดเลย
เล็กนะ
นะคะในการที่จะแต้มนะคะแล้วก็ทำการชุบของเขาเนี่ยให้ได้มีสัดส่วนที่แบบ พอดีนะคะไม่เกินในส่วนของขอบต่างๆด้วย
ถูกต้อง ช่างนี่น่าจะปวดหัวนะเหมือนกันนะสำหรับวงนี้
<laughs> ต้องสายตาดีมากๆเลยนะ
นั่นน่ะสิแน่นอนค่ะท่านผู้ชมคะนี่เป็นอีกหนึ่งมุมมองที่ท่านผู้ชมได้ชมกันเดี๋ยวเรานำท่านผู้ชมไปชม
ค่ะ ค่ะ
มุมมองที่คุณบุ๋มสวมใส่กันบ้างดีกว่า
ค่ะ
เพราะว่าบอกไปแล้วว่าแหวนวงนี้ใส่แล้วเต็มหน้านิ้วจริง
เต็มหน้านิ้วเลยโอ้โหใส่ออกงานได้สบายมากค่ะ
ๆเอาได้นะ
นะคะแหวนวงนี้อาจจะไซส์ใหญ่ไปสักหน่อยแต่ว่าไม่ต้องกังวล
อ่ะ แจ้งได้ท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าสำหรับไซส์แหวนนะคะเราทำกันตั้งแต่ไซส์4จนถึงไซส์15เลย
แจ้งได้เลย ค่ะ
เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมมั่นใจได้เลยว่าเวลาท่านผู้ชมสั่งจองแหวนกับเราขอเพียงสั่งจองให้ถูกไซส์แค่นั้นท่านผู้ชมก็จะใส่พอดีกับนิ้วท่านผู้ชมเลย
ค่ะ ใช่แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะมาดูกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ
เดี๋ยวทวนสเปคให้ท่านผู้ชมกับอีกหนึ่งรอบนะคะกับวงนี้นะคะรหัส
ค่ะ
20163 ค่ะประดับไปด้วย sky blue topaz นะคะเจียระไนในรูปทรงหยดน้ำเม็ดละ25 สตางค์14 เม็ดค่ะแล้วก็ white topaz นะคะเจียระไนในรูปทรงกลมค่ะเม็ดละ1สตางค์6เม็ดด้วยกันรวมทั้งหมด20 เม็ดนะคะน้ำหนักรวมอยู่ที่ 3.56 กะรัตค่ะ
ค่ะ โอ้โห
บอกแล้วว่ามาไม่เล็กท่านผู้ชมค่ะใส่แล้วเต็มห่น้านิ้วเลย
ใช เต็มหน้านิ้วมากแล้วก็มีช่องไฟนะคะอยู่ระหว่างในแต่ละเม็ดด้วยทำให้ลักษณะหน้าแหวนเนี่ยดูใหญ่แล้วแต่ว่าไม่ทึบนะคะทำให้สวมใส่เนี่ยก็สบายนิ้วด้วย
ค่ะ ถูกต้อง ใช่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นสำหรับวงนี้
นะคะ
สาวๆหลายๆท่านน่าจะชื่นชอบเพราะว่างานดี่ไซน์นี่ออกจะหวานเลยด้วยซ้ำ
โอ้โหใช ใช่ถูกต้องแล้วยิ่งกระป๋องเขาเห็นไหมคะจะเป็นลักษณะเป็นตัว
ค่ะ
V นะคะเป็นกระเป๋า2ชั้นแล้วก็เป็นตัว V ที่เป็นลักษณะก้านหนามเตยลิงขึ้นมา
ถูกต้องค่ะ
เกาะอัญมณีด้านหน้า นี่
มีการแต่งดิฉันว่าค่อนข้างเก๋เลยนะปกติเป็นหนามเตยมองนอนด้านบนเราดูไม่รู้นะพอมองจากด้านข้างท่านผู้ชมจะดูได้เลย
ใช่เก๋มาก ใช่ค่ะ นี่
เขามีการออกแบบงานดีไซน์เก็บรายละเอียดทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านบนด้านข้าง
ค่ะ
โอ้ดิฉันชอบเลยนะดูด้านใต้ท้องมั่งเปิดโปร่งโอ้โห
ด้านใต้มากก็ ใช่มีการพ่นทรายด้วยนี่ค่ะเก็บรายละเอียดก็คือใต้ท้องแหวนต่างๆเนี่ยไม่ขัดมันก็พ่นทราย
ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
คือต้องเก็บรายละเอียดทั้งหมดนะคะคุณผู้ชม
ถูกต้องแล้วค่ะสำหรับวงนี้แต่ท่านผู้ชมในลักษณะของแหวนที่ใส่ได้เต็มหน้านิ้วแน่นอนเรามีราคาโปรโมชั่นมาฝาก
นี่ จ้า
สำหรับวันนี้นะคะหากท่านผู้ชมจับจองเนี่ยบอกได้เลยว่าคุ้มค่ามากๆเพราะปกติราคาวงนี้อยู่ที่ 5,900 บาท
ค่ะ
หากท่านผู้ชมจองในคอลเลคชันของเรานะคะ 4,500 บาทเท่านั้น
โอ้โห
และที่สำคัญอย่างที่แจ้งไปแล้ว 4,500 บาท
นี่
ท่านผู้ชมค่ะนี่อีกมีแหวนพลอยธรรมชาติอเมทิสนะคะประดับ
นี่
white topaz อีก1วงให้ท่านผู้ชมไปฟรีๆด้วย
ค่ะ ก็คือแหวนวงนี้เนี่ยสวมใส่ติดนิ้วได้ทุกวัน
ใช่
นะคะแล้ววงนี้นำไปใส่ออกงานก็ได้
ก็ได้นะเพราะลักษณะของหน้าแหวนนี่บอกได้เลยว่าเต็มหน้านิ้วจริงๆ
นะคะ ใช่คุ้มค่าแน่นอน 4,500 บาทผ่อน 0% นานถึง 3 เดือนได้ด้วยหรือว่าอาจจะมี add-on เพิ่ม
ใช่ค่ะ ได้
อย่างอื่นก็ได้ให้ครบ 5,000
นิดนึง ใช่ค่ะ
นะคะก็รับไปเลย 0% นานถึง 6 เดือน
ถูกต้องโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายเลย
ใช
คุณบุ๋มสำหรับชิ้นที่2ผ่านไปแล้วไม่รู้ท่านผู้ชมเนี่ยสะสมยอดกันไปถึงไหนแล้ว
่ ค่ะ ค่ะ
แต่สำหรับคอลเลกชันนี้แล้วก็เทปที่1ของเรายังมีสินค้าสวยๆอีก1ชิ้นให้ท่านผู้ชมได้ชมกันค่ะ
ค่ะ
สำหรับชิ้นสุดท้ายนี่ดิฉันบอกได้เลยว่าใส่ได้ทั้งสุภาพบุรุษแล้วก็สุภาพสตรี
โอ้โหก็ลักษณะเขาจะชูเม็ดยอดขึ้นมาหน่อย
ใช่ค่ะนะ
นะคะ
ก็เลยดูเด่นนะสำหรับเม็ดยอด่
ดูเด่นใช
สำหรับเม็ดยอดแน่นอนค่ะเรายังไม่ทิ้งไปเป็นพลอยธรรมชาติสกายบลูโทแพสนั่นเองการเจียระไนเป็นรูปทรงไข่นะคะอยู่ที่เม็ดละ 2.54 กะรัตแล้วเขายังไม่หมดเพียงเท่านั้นเพราะเขายังมี
ค่ะ
blue sapphire
อ๋อ
ตรงข้างเขาเป็น blue sapphire กับท่านผู้ชมคะเป็นการเจียระไนในรูปทรงกลมมาถึง3ขนาดด้วยกันก็คือ6สตางค์2เม็ดนะคะ3สตางค์8เม็ดแล้วก็ 1.5 สตางค์อีก8เม็ดด้วยกันเพราะฉะนั้นรวมทั้งหมด 3.02 กะรัตไม่น้อยนะเพราะว่าเม็ดยอดเนี่ย
ค่ะ
2.54 กะรัตแล้วท่านผู้ชมคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมาเยอะขนาดนี้หลายๆท่านน่าจะชื่นชอบเลย
โอ้โห ใช่เป็นสไตล์แบบสวยงามมากนะคะลักษณะแบบคล้ายๆแบบ งานแบบยุโรปอะคืองานสไตล์ยุโรปเขาจะชูเม็ดยอดลักษณะหนามเตยเป็นแบบเนี้ย
ใช่ค่ะ
นะคะแต่ว่าอาจจะสูงกว่านี้หน่อย
ถูกต้อง
นะคะแต่ว่านี้เราขยับให้เขาเตี้ยลงมาหน่อยเพราะว่าถ้าชูเกินไปเดี๋ยวจะแบบสวม
ดูสูงไปใช่ไหม
สูงไปเดี๋ยวใส่ลำบากนะคะสำหรับเม็ดยอดเนี่ยอย่างที่บอกว่าเจไนเป็นรูปทรงไข่
ค่ะ
นะคะแล้วก็เกาะด้วยหนามเตย6เตยด้วยกัน
ถูกต้อง
เบาแหวนด้านข้างก็ฝังแบบ Channel Setting
สวยนะ
นะคะที่มีการแบบเว้นช่องไฟไว้หน่อย นะคะก็เป็นลักษณะเหมือนลวดลายก้านแหวนดูสวยงาม
ใช่ค่ะ
ขนาดเขาก็จะไล่ตั้งแต่เล็กไปใหญ่
ถูกต้องด้านล่างเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะก็จะเป็นไซส์เล็กขึ้นมาอย่างที่แจ้งไปแล้วว่ามีถึง3ขนาดด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
แน่นอนท่านผู้ชมค่ะสวยๆแบบนี้เดี๋ยวเรานำท่านผู้ชมไปชมอีกหนึ่งมุมมองเป็นมุมมองที่อยู่บนเรียวนิ้วมือหลายๆท่าน
ค่ะ ใช่
ชอบมุมมองนี้
นะคะ เหมือนกับเราตัดขอบตัดสีสันอะเหมือนเม็ดยอดใช่ไหมคะเป็นโทนสีฟ้าของ
ค่ะ
Sky Blue Topaz
ใช่เลย
น้ำหนักกะรัตอยู่ที่ 54 กะรัต
ค่ะ
นะคะ แล้วด้านข้างก็มาเป็นโทนเข้ม
ถูกต้อง
โทนเข้มของไพลินธรรมชาติที่คุณติ๊ดบอกมา 3 ขนาดด้วยกัน
ใช่แล้วค่ะ
นะคะ มี 6 สตางค์ 2 เม็ด 3 สตางค์ 8 เม็ด แล้วก็ 1.5 สตางค์อีก 8 เม็ด
ถูกต้องค่ะ
ก็จะไล่เรียงกันไปนะคะคุณผู้ชม
ใช่แล้วสำหรับวงนี้นะคะ มีอัญมณีทั้งหมด 19 เม็ดด้วยกัน น้ำหนักรวมอยู่ที่ 3.02 กะรัตค่ะ
ค่ะ
แจ้งไปแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ
นี่
เพราะฉะนั้นหลาย
ค่ะ
ๆ ท่านน่าจะชื่นชอบกันแล้วสำหรับวงนี้
ค่ะ
บอกอย่างที่แจ้งไปนะท่านผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นท่านสุภาพบุรุษหรือว่าท่านสุภาพสตรีสามารถใส่ได้ทั้งคู่เลย
ได้เลยนะคะ หรือว่ามาลองสวมใส่ที่ Jewelry Channel ก็ได้
ได้ค่ะ
นะคะ
แน่นอนท่านผู้ชมคะราคาอยากทราบกันหรือเปล่าเอ่ย
ค่ะ
เพราะว่าราคาเรามีราคาพิเศษให้ท่านผู้ชมนะคะ จากปกติวงนี้นะคะ 5,900 บาท หากวันนี้ท่านผู้ชมสั่งจองเข้ามานะคะ จาก 5,900 บาท เหลือ 4,500 บาทเท่านั้น
โอ้โห
แล้ว 4,500 บาท คุณบุ๋มอย่างที่เราแจ้งไปแล้ว เรามีสินค้าของสมนาคุณให้อีก
นั่น
1 ชิ้นด้วย
ใช่แล้วนี่เลยนะคะ รับไปคู่กันนี้เลย 4,500 บาทเท่านั้น
ถูกต้องค่ะ
นะคะใส่กันคนละวันคนละอารมณ์ได้เลย
ได้เลยนะ <laughs> เพราะว่าอารมณ์ที่ค่อนข้างแตกต่างกันเลย เพราะว่าสำหรับเฉดสีฟ้า sky blue topaz ของเรา แล้วก็มี blue sapphire เนี่ยเขาดูเข้มนะ
ดูเข้มดูแบบขรึมๆหน่อย เพราะว่าไพลินจะมาโทนสีเข้ม
ถูกต้องค่ะ
นะคะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ ปกติ 5,900 วันนี้ 4,500 ได้รับไป 2 วงด้วยนะ
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้ก็ช่วงท้ายชั่วโมงแล้ว หลาย ๆ ท่านเปิดมาอาจจะไม่ทันช่วง2โมงแรก
ค่ะ
ไม่เป็นไร
ค่ะ
เดี๋ยวเราทบทวนให้ท่านผู้ชมได้ชมกันว่าวันนี้สินค้าหลักของเรามีอะไรกันบ้างค่ะ
ค่ะ
แน่นอนสำหรับชิ้นแรกค่ะท่านผู้ชมคะเป็นรูปทรงดอกไม้นะคะ รหัสสินค้า 44455 ค่ะ ประดับไปด้วย sky blue topaz นะคะ1เม็ดไม่ใช่1เม็ดมีทั้งหมด 5 เม็ดแล้วก็มี white topaz อีก
ค่ะ
1 เม็ดด้วยกัน น้ำหนักรวมอยู่ที่ 2.21 กะรัตนะคะ ปกติ 5,900 บาท วันนี้ 3,500 บาทเท่านั้น แล้วก็วงที่
ค่ะ
2 นะคะที่ผ่านไปรหัส 20163 ค่ะ ประดับไปด้วย sky blue topaz 14 เม็ด white topaz 6 เม็ดนะคะ น้ำหนักรวม 3.56 กะรัตปกติ 5,900 บาท วันนี้รับไปเลย 4,500 บาทเท่านั้น แล้วก็วงที่
ค่ะ
3 ของเราสวยๆ เข้มๆ แบบนี้นะคะ ประดับไปด้วย sky blue topaz 1 เม็ดค่ะ ไพลิน 18 เม็ดนะคะ น้ำหนักรวม 3.02 กะรัตรหัสสินค้า 44459 ปกติ 5,900 บาท วันนี้รับไปเลย 4,500 บาทเท่านั้น
ค่ะ
โอ้โห ทั้ง 3 วงมีความสวยที่แตกต่างกัน
ใช่แล้วแตกต่างกันมากเลยนะคะก็อยู่ที่คุณผู้ชมชอบเลยว่าจะรับเป็นวงไหนก็ได้นะคะ
ค่ะ
อย่างวงที่ 1 วงนี้นะคะ
ค่ะ
ก็เป็นดีไซน์แบบงานดอกไม้
ใช่เลย
หวานๆสาวหวานได้เลยนะคะ
สวยนะ
ซึ่งเม็ดยอดเป็น White Topaz นะคะ
ค่ะ
43 สตางค์ขออภัยค่ะ
ได้
6 สตางค์ 1 เม็ดนะคะ แล้วก็ล้อมด้วย
ค่ะ
Sky Blue Topaz
ใช่ค่ะ
นะคะ 43 สตางค์ 5 เม็ดด้วยกัน
ถูกต้องค่ะ
น้ำหนักกะรัตรวมอยู่ที่ 2.21 กะรัตนะคะปกติ
ค่ะ
5,900 วันนี้รับไปเลย 3,500 บาทกับรหัส 44455 ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็วงที่ 2 นะคะหวานๆสวยๆ แบบนี้นะคะ รหัส 0163 ค่ะ ประดับไปด้วย sky blue topaz นะคะ อยู่ที่เม็ดละ 25 สตางค์ 14 เม็ดค่ะ แล้วก็มี white topaz นะคะ ตรงด้านกลาง อยู่ที่เม็ดละ 1 สตางค์ 6 เม็ด รวมทั้งหมด 20 เม็ด น้ำหนักรวมอยู่ที่ 3.56 กะรัตปกติ 5,900 บาท วันนี้รับไปเลย
ค่ะ
4,500 บาทเท่านั้น
ค่ะ
แล้วก็วงที่ 3 ของเราสินค้าหลัก
วงนี้
สวยๆ แบบนี้นะคะ เม็ดยอดของเราเป็น sky blue topaz ค่ะ น้ำหนักอยู่ที่เม็ดละ 2.54 สตางค์ 1 เม็ด แล้วก็ยังมี blue sapphire หรือว่าไพลินธรรมชาติของเราอีก 18 เม็ดด้วยกัน น้ำหนักรวมอยู่ที่ 3.02 กะรัตปกติ
ค่ะ
5,900 บาท วันนี้นะคะ รับไปเลย 4,500 บาทเท่านั้น
ใช่แล้วนะคะวงนี้ 3,500
ถูกต้องค่ะ
แล้ววงนี้2วงนี้ราคาวงละ 4,500 นะคะ
ใช่แล้วค่ะ ย้ำกันง่ายๆเลยที่นิ้วชี้นะคะ 3,500 บาทค่ะ ส่วนที่นิ้วกลางแล้วก็นิ้วนางนะคะ 4,500 บาท
ใช
ไม่ว่าจะเลือกวง่ใดก็แล้วแต่ค่ะท่านผู้ชมคะได้รับสินค้าของสัมมนาคุณสวยๆ วงนี้ไปอีก 1 วงนะคะ เป็น amethyst นั่นเอง
ค่ะ
1 เม็ดค่ะ แล้วก็ประดับไปด้วย white topaz อีก 8 เม็ด น้ำหนักรวมอยู่ที่ 1.24 กะรัต ปกติ 3,900 บาท วันนี้ท่านผู้ชมรับไปฟรีๆเลย
ใช่แล้วค่ะนี่เป็นแกรนพลอยเทปที่1นะคะถ้าคุณผู้ชมสนใจแล้วโทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 021054093 นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
สนใจเป็นชิ้นไหนก็ถ่ายภาพมาก็ได้หรือว่าจดรหัสมาก็ได้
ก็ได้นะ แล้วแต่ความสะดวกเลยแน่นอนทุกบิลนะคะท่านผู้ชมค่ะที่ท่านผู้ชมได้สั่งจองกันเข้ามา
ค่ะ
สามารถแลกซื้อคอลเลกชันชุดมีดเซรามิกของเราได้ด้วยแลกซื้อเพียง
ค่ะ ค่ะ
900 บาทเท่านั้นค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นหากไม่อยากรอหรือว่าอยากได้เลย
อืม
แจ้งมาได้เลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะ
สะดวกง่าย
ใช่ตอนนี้หลายๆท่านก็มีทั้งสะสมทั้งแลกซื้อกันแล้ว
ๆ ใช่ค่ะ
นะคะยังไงฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะคะกับโปรโมชั่นของแกรนพลอยแล้วก็โปรโมชั่นประจำเดือนนี้ด้วยนะคะชุดมีดเซรามิกสวยๆแบบนี้
ถูกต้องค่ะ ใช่แล้วค่ะสำหรับ Carat&Ploy นะคะเทปนี้อยู่กับท่านผู้ชมเพียง 7 วันเท่านั้น
ค่ะ
แต่สำหรับชุดมีดเซรามิกของเรานะคะ อยู่กับท่านผู้ชมถึงสิ้นเดือน เพราะฉะนั้น
ค่ะ
รีบๆสะสมยอดกันนิดนึงค่ะท่านผู้ชมคะเพราะว่าถามว่าสิ้นเดือนอีกนานไหมไม่นานนะ
ใช่ อุ้ยไม่นานแป๊บเดียวเองเดี๋ยวก็หมดเดือนแล้ว
ถูกต้องค่ะ ใช่แล้วค่ะ แต่ตอนนี้นะคะสำหรับ Carat&Ploy ของเราเวลาหมดลงแล้วค่ะคุณบุ๋มดรันพรและดิฉันติ๊บเปียธิดาต้องขอลาไปก่อนนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หากท่านผู้ชมไม่อยากพลาดเครื่องประดับพลอยธรรมชาติในราคาพิเศษแล้วก็
กด subscribe ตรงนี้เลยนะคะ กดเลยค่ะตรงนี้ค่ะ
ตรงนี้เลยค่ะ